ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถเฉี่ยวชนกันอีกแล้วนะครับวันเกิดเหตุนะครับรถบรรทุกนะครับซึ่งขับรถนะครับเลี้ยวขวานะครับตัดหน้ารถยนต์โดยสารเนี่ยนะครับเป็นเหตุให้รถยนต์โดยสารเนี่ยไปเฉี่ยวชนนะครับรถยนต์บรรทุกตรงที่บริเวณท้ายนะครับที่เนี่ยครับจำเลยทั้งสองนะครับพอรถเฉี่ยวชนกันแล้วนะครับรถจำเลยที่1เนี่ยซึ่งขับรถยนต์บรรทุกนะครับขับรถโดยฝ่าฝืนสัญญาณจราจรจำเลยที่2นะครับเขาเนี่ยมาในทางเดินรถของเขาซึ่งเขาได้รับสัญญาณไฟสัญญาณจราจรสีเขียวนะครับแล้วเขาเนี่ยขับรถยนต์บรรทุกคนโดยสารเนี่ยนะครับก็คือเป็นรถโดยสารเนี่ยนะครับขับมาเนี่ยผ่านทางร่วมทางแยกนะครับโดยปกตินะครับการขับรถผ่านทางร่วมทางแยกเนี่ยหรือขับรถในเขตชุมชนเนี่ยนะครับก็ต้องขับรถเนี่ยไม่เร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดในวันเกิดเหตุนะครับรถยนต์บรรทุกคนโดยสารเนี่ยนะครับเขาเนี่ยขับรถเนี่ยผ่านทางร่วมทางแยกเนี่ยด้วยความเร็วเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับความเร็วเนี่ยประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับคดีนี้ครับทางพนักงานอัยการนะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องจำเลยนะครับจำเลยที่1เนี่ยซึ่งขับรถยนต์บรรทุกนะครับ10 ล้อเลยเนี่ยนะครับข้อหาฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรเลี้ยวขวานะครับโดยที่ไม่ดูสัญญาณไฟจราจรนะครับส่วนฟ้องจำเลยที่2เนี่ยขับรถนะครับในข้อหาประมาทนะครับมาด้วยความเร็วสูงเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการที่จำเลยทั้งสองนะครับถูกฟ้องนะครับต่อศาลเนี่ยศาลนะครับท่านเนี่ยจะตัดสินและให้ความเป็นธรรมเนี่ยแล้วก็เหตุผลเนี่ยของคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับจะมีเหตุผลเนี่ยให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับทั้งสองฝ่ายในคดีนี้อย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับทนายอ้อนะครับก็อยากขออนุญาตนำเรียนเนี่ยให้เราเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 390 เข้ามาปรับในคดีนี้ด้วยนะครับมาตรา 390 เนี่ยวางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับต้องระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกิน1เดือนหรือปรับนะครับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ.
2522 มาตรา 21 มาตรา 22 นะครับมาตรา 43 และมาตรา 67 นะครับมาตรา 21 มี 2 วรรคนะครับวรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้เลยนะครับผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามสัญญาณจราจรและเครื่องหมายจราจรที่ติดตั้งไว้หรือทำให้ปรากฏในทางนะครับหรือที่พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยแสดงให้ทราบวรรค2นะครับสัญญาณจราจรเครื่องหมายจราจรและเครื่องหมายของสัญญาณจราจรและเครื่องหมายจราจรให้อธิบดีกำหนดโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับและให้มีรูปตัวอย่างแสดงไว้ในประกาศด้วยมาตรา 22 วรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติตามสัญญาณจราจรหรือเครื่องหมายจราจรที่ปรากฏข้างหน้าในกรณีดังต่อไปนี้นะครับอนุ1นะครับสัญญาณจราจรไฟสีเหลืองอัมพันธ์ให้ผู้ขับขี่นะครับเตรียมหยุดรถหลังเส้นให้รถหยุดนะครับเพื่อเตรียมปฏิบัติตามสัญญาณที่จะปรากฏต่อไปดังกล่าวนะครับในอนุ2เว้นแต่ผู้ขับขี่นะครับที่ได้เลยเส้นให้รถหยุดไปแล้วให้เลยไปได้อนุ2นะครับสัญญาณจราจรไฟสีแดงนะครับหรือเครื่องหมายจราจรสีแดงที่มีคำว่าหยุดให้ผู้ขับขี่นะครับหยุดรถหลังเส้นให้รถหยุดนะครับไฮไลท์อยู่ในอนุ3นะครับอนุ3นะครับสัญญาณจราจรไฟสีเขียวหรือเครื่องหมายจราจรสีเขียวนะครับที่มีคำว่าไปให้ผู้ขับขี่ขับรถต่อไปได้เว้นแต่จะมีเครื่องหมายจราจรกำหนดไว้เป็นอย่างอื่นนะครับไฮไลท์เนี่ยยังอยู่ในอนุ4ด้วยนะครับอนุ4วางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าสัญญาณจราจรไฟลูกศรสีเขียวชี้ให้เลี้ยวหรือชี้ให้ตรงไปนะครับหรือสัญญาณจราจรไฟสีแดงแสดงพร้อมกับสัญญาณจราจรไฟลูกศรสีเขียวชี้ให้เลี้ยวหรือชี้ให้ตรงไปนะครับให้ผู้ขับขี่เลี้ยวรถหรือขับรถตรงต่อไปตามทิศทางที่ลูกศรชี้และต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับและต้องให้สิทธิ์แก่คนเดินเท้านะครับในทางข้ามหรือรถที่จะมาทางขวาก่อนอนุ5วางหลักไว้แบบนี้นะครับสัญญาณจราจรไฟกระพริบสีแดงนะครับถ้าติดตั้งอยู่ณทางร่วมทางแยกใดเปิดทางด้านใดให้ผู้ขับขี่ที่มาทางด้านนั้นหยุดรถหลังเส้นให้รถหยุดนะครับเมื่อเห็นว่าปลอดภัยและไม่เป็นการกีดขวางการจราจรแล้วจึงให้ขับรถต่อไปได้ด้วยความระมัดระวังนะครับอนุ6นะครับสัญญาณไฟจราจรกระพริบสีเหลืองอัมพันธ์ถ้าติดตั้งอยู่ณที่ใดให้ผู้ขับขี่ลดความเร็วของรถลงและผ่านทางเดินรถนั้นไปได้ด้วยความระมัดระวังนะครับวรรค2นะครับผู้ขับขี่ซึ่งจะต้องขับรถตรงไปต้องอยู่ในช่องเดินรถที่มีเครื่องหมายจราจรแสดงให้ตรงไปนะครับส่วนผู้ขับขี่ที่จะเลี้ยวรถนะครับต้องเข้าอยู่ในช่องเดินรถที่มีเครื่องหมายจราจรแสดงให้เลี้ยวนะครับการเข้าอยู่ในช่องเดินรถดังกล่าวจะต้องเข้าตั้งแต่เริ่มมีเครื่องหมายจราจรแสดงให้ปฏิบัติเช่นนั้นนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับมาตรา 43 อนุ 4 เข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 43 วางหลักไว้แบบนี้นะครับห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถอนุ 4 นะครับโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับมาตรา 67 เนี่ยมี2วรรคนะครับวรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ขับขี่ต้องขับรถด้วยอัตราความเร็วตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับหรือตามเครื่องหมายจราจรที่ติดตั้งไว้ในทางวรรค2นะครับเครื่องหมายจราจรเนี่ยที่ติดตั้งไว้ตามวรรค1จะกำหนดอัตราความเร็วขั้นสูงหรือขั้นต่ำก็ได้แต่ต้องไม่เกินอัตราความเร็วที่กำหนดในกฎกระทรวงคดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยตัดสินเอาไว้นะครับเมื่อปีพ.ศ. 2530 นะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 21 เนี่ยบัญญัติให้ผู้ขับขี่นะครับต้องปฏิบัติตามสัญญาณจราจรหรือเครื่องหมายจราจรที่ได้ติดตั้งไว้หรือทำให้ปรากฏในทางนะครับเมื่อปรากฏว่าจำเลยที่2นะครับขับรถด้วยอัตราความเร็วต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดและเข้าสี่แยกนะครับในขณะมีสัญญาณจราจรไฟสีเขียวให้รถทางตรงเนี่ยในเส้นทางของรถจำเลยที่2เนี่ยแล่นผ่านไปได้ส่วนจำเลยที่1นะครับขับรถเลี้ยวขวาฝ่าฝืนสัญญาณจราจรนะครับตัดหน้ารถของจำเลยที่2เป็นเหตุให้ชนกันขึ้นดังนี้นะครับถือว่าจำเลยที่1นะครับขับรถโดยประมาทฝ่ายเดียวคดีเนี่ยครับพนักงานอัยการโจทก์นะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องว่าจำเลยทั้งสองนะครับขับรถโดยประมาทโดยจำเลยที่1นะครับขับรถเลี้ยวขวาที่สี่แยกตัดหน้ารถของจำเลยที่2และจำเลยที่2เนี่ยขับรถเนี่ยมาด้วยความเร็วสูงนะครับเป็นเหตุให้รถทั้งสองคันเนี่ยเฉี่ยวชนกันได้รับความเสียหายและมีผู้ได้รับอันตรายแก่กายนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยทั้งสองนะครับให้การปฏิเสธนะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นนะครับท่านพิจารณาแล้วเนี่ยท่านพิพากษาว่าจำเลยทั้งสองนะครับต่างขับรถโดยประมาทลงโทษปรับนะครับจำเลยทั้งสองเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีนี้ครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษาแก้เป็นว่าให้ยกฟ้องนะครับสำหรับจำเลยที่2นอกจากที่แก้เนี่ยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นคดีนี้ครับโจทก์เนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยนะครับฟังได้เป็นยุติว่าตามวันเวลาเกิดเหตุนะครับจำเลยที่2เนี่ยได้ขับรถยนต์โดยสารประจำทางนะครับหมายเลขทะเบียนกไก่ททหาร 10-2898 นะครับไปตามถนนสีลมมุ่งหน้าจะไปปลายถนนสีลมนะครับเมื่อถึงสี่แยกมเหศักดิ์ตัดกับถนนมเหศักดิ์สุรศักดิ์เนี่ยนะครับรถยนต์โดยสารที่จำเลยที่2เนี่ยขับไปนั้นได้ชนรถยนต์บรรทุกนะครับคันหมายเลขทะเบียนพพานบใบไม้ 70-0370 นะครับที่กระบะซ้ายค่อนมาด้านหลังนะครับซึ่งจำเลยที่1เนี่ยเป็นผู้ขับขี่สวนทางมานะครับแล้วเลี้ยวขวาเนี่ยเข้าถนนมเหศักดิ์รถทั้งสองคันนะครับชนกันเนี่ยบริเวณสี่แยกที่เกิดเหตุนะครับตามแผนที่สังเขปนะครับแสดงสถานที่เกิดเหตุเอกสารหมายจ3นะครับเป็นเหตุให้รถทั้งสองคันเนี่ยได้รับความเสียหายและนางสมดีนะครับผู้โดยสารที่มากับรถยนต์โดยสารประจำทางนะครับได้รับอันตรายแก่กายคดีนี้ครับ มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่าจำเลยที่2นะครับได้ขับรถโดยประมาทตามฟ้องด้วยหรือไม่โจทก์นะครับฎีกาว่าขณะเกิดเหตุนะครับจำเลยที่2เนี่ยขับรถยนต์โดยสารประจำทางเนี่ยมาใกล้จะถึงสี่แยกนะครับจำเลยที่2เนี่ยย่อมจะเห็นรถยนต์บรรทุกคันที่จำเลยที่1นะครับขับเนี่ยกำลังเลี้ยวขวาที่สี่แยกดังกล่าวอยู่ก่อนแล้วแม้นจำเลยที่1นะครับจะขับรถเลี้ยวขวาโดยฝ่าฝืนสัญญาณจราจรนะครับแต่เมื่อจำเลยที่2เนี่ยเห็นได้ในระยะห่างและมีรถเลี้ยวขวานำหน้ารถจำเลยที่1อยู่หลายคันนะครับจำเลยที่2เนี่ยนะครับควรจะใช้ความระมัดระวังในการขับรถให้มากขึ้นไม่ใช่จำเลยที่2เนี่ยจะถือว่าตัวเองนะครับได้รับสัญญาณไฟเขียวนะครับให้ขับผ่านสี่แยกไปได้แล้วจะขับรถอย่างไรเนี่ยตามชอบโดยไม่ระมัดระวังนะครับหากมีรถคันใดเนี่ยขับมาตัดหน้านะครับจำเลยที่2เนี่ยควรจะลดความเร็วลงและเตรียมห้ามล้อเสียแต่เนิ่นๆนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการชนกันแต่จำเลยที่2นะครับขับรถด้วยความเร็วสูงและไม่ชะลอความเร็วของรถแต่อย่างใดจำเลยที่2นะครับสามารถที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการเฉี่ยวชนกันได้ตามวิสัยและผู้มีอาชีพขับรถยนต์โดยสารนะครับแต่จำเลยที่2เนี่ยหาได้ทำเช่นนั้นไม่จำเลยที่2นะครับจึงต้องรับผิดฐานขับรถโดยประมาทพิเคราะห์แล้วนะครับในปัญหาข้อนี้นะครับข้อเท็จจริงเนี่ยได้ความตามแผนที่สังเขปแสดงสถานที่เกิดเหตุนะครับเอกสารหมายจ3และคำเบิกความนะครับของร้อยตำรวจเอกพินิจนะครับพนักงานสอบสวนว่าตรงสี่แยกที่เกิดเหตุนะครับมีสัญญาณจราจรขณะเกิดเหตุนะครับสัญญาณไฟจราจรเนี่ยใช้งานได้นะครับดังนั้นเนี่ยผู้ขับขี่นะครับต้องปฏิบัติตามสัญญาณจราจรตามนัยยะแห่งพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 21 ซึ่งบัญญัติว่าผู้ขับขี่นะครับต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามสัญญาณจราจรและเครื่องหมายจราจรนะครับที่ติดตั้งไว้หรือทำให้ปรากฏในทางและข้อเท็จจริงนะครับฟังได้เป็นยุติตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ว่าจำเลยที่2นะครับขับรถยนต์โดยสารประจำทางนะครับเข้าสี่แยกในอัตราความเร็วนะครับประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขณะที่สัญญาณไฟจราจรสีเขียวให้รถทางตรงเนี่ยแล่นผ่านไปได้ส่วนจำเลยที่1นะครับเป็นฝ่ายขับรถยนต์บรรทุกนะครับเลี้ยวขวาเข้าถนนมเหสักฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรนะครับตัดหน้ารถของจำเลยที่2เหตุที่รถทั้งสองคันนะครับชนกันเนี่ยเพราะจำเลยที่1นะครับขับรถบรรทุกเลี้ยวขวาตัดหน้ารถของจำเลยที่2เช่นนี้จำเลยที่1นะครับจึงเป็นผู้ขับรถโดยฝ่าฝืนสัญญาณจราจรนะครับส่วนจำเลยที่2เนี่ยเป็นผู้ขับรถโดยปฏิบัติตามสัญญาณจราจรนะครับตามมาตรา 22 อนุ 3 ซึ่งบัญญัติว่าสัญญาณจราจรไฟสีเขียวนะครับให้ผู้ขับขี่เนี่ยขับรถต่อไปได้ดังนี้นะครับศาลฎีกาเนี่ยเห็นว่าในขณะเกิดเหตุนะครับจำเลยที่2เนี่ยมีสิทธิ์ขับรถยนต์โดยสารประจำทางนะครับผ่านสี่แยกที่เกิดเหตุไปได้โดยชอบแต่ขณะเดียวกันนั้นนะครับจำเลยที่1เนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามสัญญาณจราจรโดยหยุดรอรถนะครับจนกว่าสัญญาณจราจรไฟลูกศรสีเขียวชี้ให้เลี้ยวจึงจะเลี้ยวขวาไปได้ตามมาตรา 22 อนุ 4 นะครับซึ่งบัญญัติว่าสัญญาณจราจรไฟสีแดงแสดงพร้อมกับลูกศรสีเขียวชี้ให้เลี้ยวนะครับให้ผู้ขับขี่เลี้ยวรถนะครับไปตามทิศทางที่ลูกศรชี้นะครับด้วยนะครับหากจำเลยที่1นะครับปฏิบัติตามสัญญาณจราจรโดยเคร่งครัดแล้วนะครับรถทั้งสองคันเนี่ยจะไม่ชนกันส่วนที่โจทก์ฎีกาอีกประการหนึ่งว่าจำเลยที่2นะครับขับรถด้วยความเร็วสูงไม่ชะลอความเร็วของรถนะครับแต่ประการใดและเตรียมห้ามล้อเสียแต่เนิ่นๆนั้นก็ปรากฏตามข้อกำหนดนะครับเกี่ยวกับความเร็วของรถนะครับในมาตรา 67 บัญญัติว่าผู้ขับขี่นะครับต้องขับรถด้วยอัตราความเร็วตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับหรือตามเครื่องหมายจราจรที่ได้ติดตั้งไว้ในทางและกฎกระทรวงไทยนะครับฉบับที่ 6 พ.ศ. 2522 นะครับออกตามความในพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 ข้อ 1 นะครับบัญญัติว่าในกรณีปกตินะครับให้กำหนดความเร็วสำหรับรถดังต่อไปนี้อนุ 1 นะครับสำหรับรถบรรทุกที่มีน้ำหนักรถเนี่ยนะครับรวมทั้งน้ำหนักบรรทุกเนี่ยเกิน 1,200 กิโลกรัมนะครับหรือรถบรรทุกคนโดยสารเนี่ยให้ขับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับไม่เกินชั่วโมงละ 60 กิโลเมตรแต่การที่จำเลยที่2นะครับขับรถโดยสารนะครับเข้าสี่แยกที่เกิดเหตุเนี่ยในอัตราความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับดังได้วินิจฉัยมาแล้วเช่นนี้นะครับจึงเห็นได้ว่าจำเลยที่2นะครับได้ลดความเร็วลงต่ำกว่าความเร็วที่กำหนดนะครับในกรณีปกติตามที่บัญญัติไว้ในกฎกระทรวงมหาดไทยฉบับที่6นะครับพ.ศ. 2522 ข้อ 1 อนุ 1 นะครับดังกล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับด้วยเหตุผลดังที่ได้วินิจฉัยมาแล้วนะครับจึงเห็นได้ว่าจำเลยที่2นะครับหาได้ขับรถตามใจชอบโดยไม่ระมัดระวังหรือขับรถโดยความเร็วสูงไม่ลดความเร็วลงดังที่โจทก์ฎีกาขึ้นมาไม่จำเลยที่2นะครับจึงมิได้ขับรถโดยประมาทพิพากษายืนนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1554/2530 นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับหรือเราเนี่ยพยายามจะเรียกร้องไปแล้วนะครับคู่กรณีเนี่ยพยายามจะเยียวยาให้ท่านน้อยเกินสมควรนะครับถ้าท่านติดขัดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับสำหรับคนที่รู้ตัวนะครับว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับเราต้องรีบเข้าไปเนี่ยเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับหรือในกรณีเนี่ยที่เราขับรถไปเฉี่ยวชนเขาเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับเราต้องรีบเข้าไปเนี่ยเยียวยาและก็แสดงความรับผิดชอบนะครับกับครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านเนี่ยต้องหมั่นตรวจสอบเลยนะครับว่ารถเราเนี่ยพรบหรือประกันภาคบังคับขาดหรือไม่ เราอย่าปล่อยให้รถเราเนี่ยไม่มีพรบหรือไม่มีประกันภาคบังคับนะครับแล้วเราเนี่ยต้องตรวจสอบดูด้วยนะครับว่ารถเราเนี่ยมีประกันภาคสมัครใจหรือไม่เวลาเราเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านเนี่ยแจ้งบอกกับบริษัทผู้รับประกันนะครับว่าท่านเนี่ยประสงค์นะครับจะซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก1ล้านบาทต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านบาทคุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกเนี่ยวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาทเวลาเกิดเรื่องราวหรือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับเขาก็จะเข้ามาเนี่ยครับเยียวยาในส่วนต่างๆเนี่ยนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำเก็บสาระความรู้นะครับนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาให้เรานะครับวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ